4,000 น่ะเข้าใจไหมฮะ แล้วเดี๋ยวหลายคนก็อ้าวทำไมไม่ 4,000 อย่างที่เป็นข่าวหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันต้องคุยหลายๆส่วน แนวคิดของกระทรวงแรงงานคือต้องการให้ผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ย ได้ทุกคน11ล้านคนได้ทุกคนแต่ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องไปดูตัวเงินก่อนเนาะว่าเอ๊ะ ตัวเงินจะเป็นแบบนี้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะหลักเกณฑ์อะที่กระทรวงการคลังเขาพิจารณาเช่น1ใช่6ไม่อายุ18ปีขึ้นไปเงินเดือน ต่อปีไม่ถึง 300,000 เงินฝากรวมแล้วทุกบัญชีไม่ถึง 500,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาไปคุยกันถูกไหมฮะ ประกันสังคมเด็ก800น่าจะได้มีนาเมษาผมเดี๋ยวผมถามให้เพราะว่าผมได้เอกสารเข้ามาแล้วล่ะ มันก็เลยประมาณนี้แต่เบื้องต้นเบื้องต้นละกันเบื้องต้นเนี่ย ผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยก็จะได้ประมาณ 4,000 นะฮะโอนให้เดือนละพัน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 ครับ เอ้ยไม่ใช่โอนละโอนให้อาทิตย์ละขออภัยโอนให้อาทิตย์ละพัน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  เป็น 4,000 ครับ หรือจะมาในคราวเดียว 4,000 เลยครั้งเดียว ก็อยู่ที่สภาพัฒน์กับครม.แล้วก็นายกเป็นคนเคาะนะฮะดิฉะนั้นแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมก็ไม่อยากที่จะโพสต์หรืออะไรบอกแต่ว่าเดี๋ยวพอโพสต์เสร็จปั๊บเนี่ย ที่บ้านหนองจอกไหมคะลำลูกกาครับ เดี๋ยวพอไปโพสต์เสร็จอุ้ยพี่แก้วสวัสดีครับพี่แก้วจุ๊บจุ๊บอุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยพี่สาวผมเองนะฮะเป็นนักข่าวที่น่ารักอีกคนหนึ่งของช่อง7นะฮะ ตัวเลขถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวไปสับสน ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมอันนี้เรามาคุยเบื้องหลังกันแล้วกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจำกันได้ไหมว่าเงินเยียวยาเนี่ยที่จริงเราคุยกันเนี่ยตอนแรกมีแนวคิดเป็นเงินสดถูกไหมมีแนวคิดเป็นเงินสดพอผ่านกระบวนการผ่านการคิดผ่านหลักคิดอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างก็กลายเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีให้ไปใช้จ่ายถูกไหมฮะ มันก็เลย แหมจะพูดเดี๋ยวก็ จะสับสนนะเอาเป็นว่าเบื้องต้นมีประมาณนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ตกผลึกแล้วฮะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33นะฮะ คงจะคุยเรียบร้อยกับสภาพัฒน์กับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว ว่าจะได้เท่าไหร่ก็คือ 4,000 นะฮะแต่ว่าถ้าน้อยกว่า 4,000 อย่าว่าหรือมากกว่า 4,000 ก็ดีใจด้วยนะฮะต้องไปดูกับหลายฝ่ายก่อนนะคุณจูนบอกว่าคุณมีบัตรคนจนเมื่อวานมีรหัส OTP แจ้งมาในข้อความ3รอบหมายความว่ายังไงจริงๆบัตรคนจน เขาลงผิดหรือเปล่าครับหรือระบบมันจัด error นะครับเพราะบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันพาสให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วฮะ มันได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ บ้านนายอยู่จังสอบถามคุณอนุวัฒน์ลูกชาย ครบ18ปีวันที่4กุมภาจะได้ไหม18ปี4กุมภาเดี๋ยวนะครับคุณพี่ครับต้องถามว่าผู้ได้รับผลกระทบลูกชายพี่เป็นผู้ได้รับผลกระทบไหมครับ ประกอบอาชีพไหมครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาทั่วไปก็ไม่ได้นะครับ เขาอยากให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบอะฮะ ถูกไหมฮะต้องทำงานครับต้องทำงานฮะ แต่ว่าทำงานแล้วอายุ18ปี4กุมภา4กุมภาข้อมูลของรัฐเนี่ย อุ้ย ไม่มั่นใจอะคาบเกี่ยวมากเลยในความรู้สึกส่วนตัวผมไม่น่าจะได้แต่ลองลงไปก่อนก็ได้ครับมาตรา33 39 40ต่างกันอย่างไรคะ33โอ้โหแต่ข้อความมันมาเยอะมาก33ก็คือเป็นคนที่มีนายจ้างลูกจ้างไงครับผมเป็นลูกจ้างใช่ไหมฮะผมเป็นลูกจ้าง แล้วก็มีนายจ้างนายจ้างก็คือเจ้าของบริษัทฮะ นายจ้างออกค่าประกันตนให้ ตอนนี้ นายจ้างออก 5% ตอนนี้มติครม.ช่วยลูกจ้าง2เดือนก็คือ 0.5% ถูกไหมฮะ ก็คือเราจ่ายด้วย นายจ้างจ่ายด้วยก็จะหักจากเงินเดือนไป แล้วก็รัฐบาลช่วย 2.75% ถูกไหมฮะมาตรา33แต่ทีนี้มาตรา39ก็คือว่าอาจจะออกจากงานมาแล้ว แล้วเขา ก็ส่งประกันสังคมอยู่แต่ว่าเป็นการส่งเอง ถูกไหมฮะเป็นการส่งเองเขาก็คือมาตรา39มาตรา40ก็คืออาชีพทั่วไปอาชีพอิสระทั่วไป เพชรพี่ฝากกินข้าวแล้วใช่ป่ะ ฝากทำหน่อยนะ มาตรา40ก็อาชีพอิสระทั่วไปแต่เขาอยากทำประกันตนเท่านั้นเองครับ600พี่ฝากปาดด้วยเนอะ
ครับผมพี่หนุ่มนี่ใส่หมดเลยไหม
ไอสวนเนี่ยพอดีให้น้องมาต่อสายไฟไอต่อไอลบนะสวนนี่ยังไม่ต้องเร่งด่วนอ่ะพี่เอาในสวนมะยงชิดก่อน
อันนี้ก่อนนะ
ในสวนมะยงชิดอะไรพวกเนี้ยที่มันเข้าเลาะไปทางเนี้ยเพราะว่าพี่จะคุมระบบน้ำ ต่อ พอดีทำสวนด้วยครับ ได้ครับ สงเคราะห์บุตรของประกันสังคมได้ครับจาก600เป็น800เนี่ยแต่เงินน่าจะได้ประมาณมีนาเมษา ไอโก มอมแมมไม่เอาเดี๋ยวครับเห่าอะไรอ่ะ มอมมอมมา มอมมานี่มา อ๋อหมาครับหมา คนถามตอบโดยรวมค่ะตอบไม่ไหวตาลายครับอันนี้นี่นี่ หมาน้อยมาเอาทีวีหน่อยเร็วมอมมอมครับมอมครับนี่ ไม่เอานะอย่าเห่านะหนูนะอย่าเห่านะ สวัสดีค่ะทำไมเงินบัตรคนจนถึง ได้ บัตรคนจนถึงได้ไม่ถึง 7,000 ก็แล้วแต่วิธีคิดเนาะรัฐเขาก็มองว่า ให้รวมอ่ะให้รวมของเก่าด้วยอ่ะ อันนี้ก็ อาจจะพูดตรงๆอ่ะ บัตรคนจนรัฐก็มีมาตรการช่วยมาหลายมาตรการแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาก็มองว่าก็ช่วยแต่ว่าไม่เต็ม 7,000 ถ้าพูดประมาณนี้นะ ขอดูน้องหน่อยขอคุณนิวขอดูน้อง แห่เร็วแห่หน่อย แห่อ้าวงงอีกงง อยู่พอเพียงจังน่ารักอ๋อนักข่าวมันก็เงินเดือนไม่เยอะนะครับเราก็ต้องอยู่แบบนี้ เรื่องของการลงทะเบียนมาตรา33มันยังไม่ตกผลึกนะฮะเนื่องจากว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยปลูกมะยงชิดด้วยเหรอคะปลูกครับ สัปดาห์หน้าถึงจะมีความชัดเจนนะครับเพราะว่าฐานข้อมูลส่วนใหญ่ที่เวลาเราเยียวยาเนี่ยฐานข้อมูลส่วนใหญ่จะอยู่ที่กระทรวงการคลังใช่ไหมฮะ แต่ถ้าประกันสังคมเนี่ยของกระทรวงแรงงานเนี่ยกระทรวงการคลังจะไม่มีฐานข้อมูล มิฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าวิธีการในการให้สตังค์ให้เงินเนี่ยจะให้ยังไง ถูกครับเราเลยยังไม่คุยว่าเอาอย่างนี้เงินเนี่ย ได้แน่นอน ได้เท่าไหร่ ก็ว่ากันตอนนี้คือ 4,000 ถูกไหมแต่วิธีการให้เนี่ยให้ยังไงต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มาตรา33ฐานข้อมูลของประกันสังคมอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะฮะไม่ได้เข้ามาที่กระทรวงการคลังแต่คนจ่ายเงินเนี่ยเป็นคนกระทรวงการคลังเพราะว่าเอาเงินของกระทรวงการคลังกับสภาพัฒน์มาดิฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ต้องไปคุยกันว่าจะให้เงินแบบไหนให้เงินยังไงซึ่งเดี๋ยวกระทรวงการคลังกับสภาพัฒน์จะเป็นคนบอก ก็เลยต้องรอนะฮะ สรุปวันที่5นี้ได้ยังไงคะสรุปวันที่5คืออะไรครับ 5บัตรคนจนแน่เลยถ้าเป็น5บัตรคนจนก็ต้องถ้าเป็น5บัตรคนจนก็ได้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้บัตรคนจนนะฮะ แต่ว่ามันก็จะใช้ได้ครอบคลุมขึ้น หลายคนบอกมาตรา33มาตรา33สวัสดีคุณนัทครับมาตรา33โอนเข้าบัญชีเลยจ้า เดี๋ยวขอความชัดเจนนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า สภาพัฒน์ยังไม่ได้เซเยส <laughs> เดี๋ยวต้องไปถามทางเจ้าของเงินก่อนว่าเขายังไงนะฮะ อยากดูบ้านเหรอ โอ้ย บ้านตอนนี้มัน ต้นไม้มันผลัดใบอะฮะมันก็จะ ต้นไม้จะร่วงเยอะหน่อยคนที่ลงทะเบียนใหม่ไปได้ครั้งละพันคือยังไงก็ได้สัปดาห์ละพันไงครับ ได้สัปดาห์ละพันครับ โอนให้สัปดาห์ละพัน สัปดาห์ละพัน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 ออมสินพักชำระหนี้ไหมต้องไปคุยกับออมสินนะครับเพราะว่าเขามีหลายมาตรการออกมามากเยอะมากเลยแล้วผมตอบให้ไม่ได้เนื่องจากว่าไม่รู้ว่า เขาของคนพี่เนี่ยอยู่ในมาตรการไหนนะฮะ ปลูกมะขามเทศขายดีมาก ดินที่บ้านมันไม่เหมาะกับปลูกมะขามเทศอะสิแต่อีกที่สำคัญคือที่มันไม่เยอะขนาดนั้นนะที่เล็กๆเดียว อายุ80ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ลงหรือเปล่าคืออย่างนี้นะฮะ เขาไม่ได้กำจัดเขาไม่ได้จำกัดอายุขั้นต่ำถูกไหมฮะเพียงแต่คุณป้าทำงานไหมครับถ้าคุณป้าทำงานและคุณป้าคิดว่าคุณป้าได้รับผลกระทบคุณป้าลงไปก่อนครับคุณป้าลงทะเบียนไปก่อนเนาะพอคุณป้าลงทะเบียนไปก่อนเนี่ยแล้วก็เวลาตอนไปเช็คสิทธิ์เนี่ยเขาจะบอกเองว่าคุณป้าได้ไม่ได้นะครับ ก็ถามในการลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วแต่ทำซิม เรื่องของเทคนิคพวกนี้ผมไม่ทราบจริงๆฮะว่า ใช้เบอร์นี้ลงแล้วไปเปลี่ยนเป็นเบอร์นั้นจะทำยังไงไปใช้เบอร์นู้นลงจะเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ทำยังไงซึ่ง โอ้โหถามแบงก์กรุงไทยดีกว่าครับเงินประชารัฐที่ได้วันที่1ไปรวมกับวันที่5ใหม่ เอาอย่างนี้นะทุกอย่างเหมือนเดิม ของเก่าเข้าวันไหนจำนวนเท่าไหร่ใช้ยังไงยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเงินเยียวยาที่ให้ตามวันนะครับ เงินเยียวยาที่ให้ตามวันบัตรคนจนจะเข้าทุกวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ ส่วน บุคคลทั่วไปพวกคนละครึ่ง พวกลงทะเบียนใหม่ในเราชนะก็จะเข้าทุกวันศุกร์ครับเข้าวันพฤหัสไหมอันนี้สับสนเรื่องวันละ มันเยอะเกิน